ดี
ตอนนี้เหรอคะก็
อืม
เคยพูดไปแล้วคือหนูไม่ได้มาบอกว่าแบบเป็นรายการแต่ก็เป็น ก็ชัดนะพี่นะก็ชัด
เออให้ทุกอย่างมัน
ภาพก็ชัดค่ะใช่ค่ะ
<laughs> อืม
ใช่ค่ะ
ช่วงนี้เรามีกิจกรรมกับนิกกี้บ่อยนะแบบไม่ว่าจะเป็นตีกอล์ฟเอยอะไรเอยอย่างเงี้ย
อ๋อใช่คือเหมือนพี่เขาเคยตีกอล์ฟมาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วจริงๆอ่ะคุณพ่อหนูชอบตีกอล์ฟอยู่แล้วหนูก็เลยรู้สึกว่า หากิจกรรมได้ทำร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นกิจกรรมใหม่ก็เลยรู้สึกว่าเออได้ออกกำลังกายด้วยก็ลุยยากมาก
ช่วงนี้มีเวลาอยู่ด้วยกันเยอะเหรอเธอ
คือเหมือนกับว่า ทำงานไปแล้วไปออกรอบตอนดึก
เออ
ก็เลยจะเจอกันตอนออกรอบเนี่ย
ค่ะ
ใช
เออเจอกัน่ทุกวันเหรอ
ไม่ทุกนะแต่ว่า ช่วงเนี้ยบ่อยเพราะว่าพอเป็นก๊วนกอล์ฟเขาก็คือเหมือนไปพอหนูทำงานเสร็จก็ค่อยตามบางทีมัน18หลุมอย่างเงี้ยบางทีเราก็ไป9หลุมหลังอะไรเงี้ยก็มี
ให้
ดูแลดีเป็นพิเศษไหมครับช่วงนี้เ
ดูแล
เขาดูหรือหนูดูเลย
ขาดูเธอ
เขาดู
เขาดู
ดูแลเป็นพิเศษไหม
เราจ้ะเออ
อ๋อ ปกติคือพี่นิกกี้เขาเป็นคนดูแลอยู่แล้วค่ะ
สม่ำเสมอเหรอ
คือเขาค่อนข้างแบบว่าเขาจะไม่มาหวานหรืออะไรเงี้ยแต่เขาจะแบบการกระทำเขาก็จะแบบว่า บางทีก็ซื้อของให้ซื้อของมาหาคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็ โอเคค่ะ ถามแล้วก็เขินๆพ่อแม่ว่าไงเหรอคะ
คุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้าง สำหรับนิกกี้
ก็ตอนแรกก็จะงงๆนิดนึงค่ะแต่ว่าหลังๆก็อย่างที่บอกคือพอเจอกันไปสักพักอะไรอย่างเงี้ยหนูก็รู้สึกว่า
เออ
คุณพ่อคุณแม่เขาก็ไม่เคยห้ามอะไรหนูอยู่แล้วหนูรู้สึกว่าก็ให้พวกเราได้ศึกษากันเองค่ะ
เออ
เขามีความห่วงไหมแบบอย่างก้อยเองก็เริ่มเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหม เออ
ใครนะคะ
นิกกี้ นิกกี้ห่วงเราบ้างไหม
ห่วงไหม
ความเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ย
มองความเซ็กซี่เราไหมจ๊ะ
หนูเซ็กซี่เหรอคะพี่ <laughs> ตอนนี้
เออ
ไม่นะคะหนูว่าเขาก็ หนูว่าพี่เขาชิวๆแต่ถ้าสมมติว่ามีแบบเขาจะแซวมากกว่าแต่เขาจะไม่ได้จริงจังอะสมมติว่าเราลงชุดว่ายน้ำหรือเงี้ยเขาก็จะแซวแต่ไม่ได้แบบจริงจัง
ตัวก้อยเองสังเกตถึงความเปลี่ยนแปลงของตัวนิกกี้ได้มากน้อยแค่ไหนหลังจากที่แบบเราสองคนสนิทกันมากขึ้นใช้สถานะ
เปลี่ยนแปลงหรอ หนูแค่รู้สึกว่า พอเราอยู่กันไปสักพักนึงอะค่ะมันก็ ชัดเจนขึ้นเองหมายถึงว่าเราก็รู้สึกว่า เราให้เกียรติเขาแล้วเขาก็ให้เกียรติเราเหมือนกับว่ามันไม่ได้เกิดการแบบว่ามานั่งดูว่าวันนี้เธอเปลี่ยนไปยังไงเธอรักฉันหรือเปล่าหนูก็รู้สึกมันไม่ได้เป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยแต่แค่รู้สึกว่าทุกวันนะวันนี้มันก็มีความสุขดีแค่นั้นเอง
เขาแสดงความบริสุทธิ์ใจกับเรา เยอะไหม
บริสุทธิ์ใจแปลว่าอะไรก่อน
<laughs>
บริสุทธิ์ใจยังไงอะหนูรู้สึกว่าพี่เขาชิลๆนะ
เออ
เขาก็ไม่ได้เหมือนกับแบบไม่ได้มานั่งวางแผนอะไรอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่าพอเขาสบายๆหนูก็เลยสบายๆวิธีการเข้าหาแบบครอบครัวหนูหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือเวลาหนูจะได้เจอคุณพ่อคุณแม่เขามันก็เลยสบาย
เออ
อืม
ความกลัวและความกังวลจากที่เมื่อก่อนที่เธอเป็นคนที่กลัวที่กังวลกับตัวนิกกี้มากตอนนี้มันลดน้อยลงยัง
ความ
หนูกลัวเหรอ
เอ้ย
โอ้โห
ไม่
อย่าเสียงสูง
เอางี้คือ เอาจริงๆก็ต้องยอมรับว่าพี่นิกกี้เป็นคนที่มีข่าวเยอะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งทางบ้านหนูก็จะกลัวกว่าหนูมากอันนี้ก็พูดตรงๆแต่สำหรับหนูก็อย่างที่เคยบอกไปคือเราจะรู้จักกันมันก็ต้องให้เวลาที่จะได้รู้จักตัวตนเขาไม่ใใช่คนมาบอกว่าเขาเป็นอย่างนี้
เออใช่
อืม
แล้วเราก็ตัดสินเขาแค่นั้นคือพอหนูรู้จักเขาหนูรู้สึกว่าหนูเห็นสิ่งดีๆจากตัวเขาเยอะค่ะแล้วนะวันนี้ หนูก็ไม่ได้แบบอยากมานั่งคิดว่าเขาจะเป็นแบบไหนในอนาคตเหมือนมีความสุขทุกวันนะพี่ จ้ะ
ที่บ้านมีห้ามหรือว่ามีเตือนหรือว่ามีขออะไรบ้างไหมอย่างที่บอกว่าที่บ้านกลัวนิกกี้นิดนึงกับข่าวอะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่ขอแต่ว่าช่วงแรกๆคือช่วงแรกๆที่เขารู้ว่าเขาก็จะฮะ เป็นช็อกอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าแต่ว่าส่วนใหญ่ครอบครัวหนูจะไม่ได้ห้ามอะไรหนูอยู่แล้วค่ะเขาก็จะเหมือนให้หนูได้ไปเรียนรู้เองค่ะพี่
ถ้าเกิดหากนับระยะเวลาที่เราศึกษาดูใจกันมันประมาณเท่าไรแล้ว
ศึกษาดูใจเหรอ
ก็คือแบบเป็นเพื่อนกันมาเริ่มจะ
ก็หนึ่ง
จริงๆ
เปลี่ยน
แล้วก็
ถ้าหนูเล่น6ฉากกับเขาว่า2 ปีแล้วนะเอ้ยใช่
อา
โอ
แบบว่าปีกว่าแต่ว่าเอามาแบบรู้สึกว่า
้
อา
เริ่มคุยจริงๆก็จะปีแล้วค่ะ
อา จะปีแล้วเนาะ
จะปีแล้วค่ะ
อืม
<laughs>
มันก็จะเขินๆเนาะ
อ
อ่
เออ
า
ใช่ค่ะประมาณนั้น
า
แล้ว
คือคน
เอาอีกแล้ว
อ่ะ
อะไรคะ
ก็คือ
ไม่ออกรายการได้
ก็คือคนนี้แหละเนาะคือนิกกี้นี่แหละเนาะ
เออ
เราก็ต้องดูกันยาวๆเลยพี่เนาะ
อืม
คือหนูรู้สึกว่าปกติเวลาหนูคุยกับใครอย่างเงี้ยหนูก็ ในชีวิตหนูค่อนข้างคุยยาว
เออ
อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่าเราให้เกียรติความสัมพันธ์เพื่อให้เราไม่ได้อยากเริ่มอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นกับทุกๆความสัมพันธ์หนูค่อนข้างเต็มที่อยู่แล้ว
ก้อยรู้สึกยังไงเวลาแบบว่าหลายคนชมว่าหลังจากที่เธอกับนิกกี้คบกันเนี่ยเธอเป็นคนเปลี่ยนชีวิตนิกกี้มากไปพอสมควร
หนูว่าไม่มีใครเปลี่ยนใครได้คนนั้นต้องเปลี่ยนเองหนูว่าพี่นิกกี้เขาผ่านชีวิตมาไม่น้อยด้วยแล้วก็อาจจะเป็นความประจวบเหมาะที่อาจจะมาเจอเรานะวันนี้อะไรอย่างเงี้ยหนูเชื่อว่าหนูไม่ได้เปลี่ยนเขาหนูว่าเขาอยากเปลี่ยนตัวเขาเองอาจจะจากหลายๆอย่างที่เขาเจอมาเขาเลือกของเขาเอง นี่
แต่เวลาเขาแบบคุยกับสาวๆหรือเล่นกับสาวๆเรามีแอบห่วงอะไรบ้างไหมสถานการณ์
เออไปถ่ายรายการอะไรอย่างเงี้ย
ห่วงไหมคะห่วงไหม
ก็
เออ
หนูก็แซวยับเลย
เออ
หนูก็รู้สึกว่าอย่างที่บอกมันเป็นงานแล้วหนูก็เหมือนกัน
เออ
รายการหนูมันก็เป็นรายการแบบโอ๊ยน้องคนนี้อะไรอย่าง
เออ
เออเออเออ
เงี้ย มันก็เลยมีความศีลเสมอกันอยู่
กระเช้ากัน
ใช่หนูก็เลยรู้สึกว่าเขาทำงานสุดทางของเขาหนูก็ต้องทำงานสุดทางของหนูมันก็เลยไม่ได้มีปัญหาอะไร
อา
ตอนนี้ได้ฉายานายหญิงขาหื่น
อ๋อค่ะ
เป็นไงบ้างคะกับฉายานี้
เราก็ดีใจนะคะ
เออๆ
แต่ว่าคือครั้งแรกๆที่ได้ยินอ่ะมันก็จะรู้สึกแปลกๆนิดนึงแต่พอเรารู้สึกว่าพี่นิกกี้เขามีแฟนคลับที่ชื่อขาหื่นของเขาอ่ะแล้ว
FC ขาอื่น
อ๋อ
เขาค่อนข้างแบบน่ารักมากแล้วก็เหมือนแบบ สนับสนุนเราไม่ว่าเราจะไปไหนหรือว่าไม่ว่าเราจะไปออกช่องอะไรเขาก็จะตามเราไปอะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่าทุกคนน่ารักแล้วก็ขอบคุณค่ะ จ้ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
เย้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตกันลงครับ
ค่ะ